ยากๆไม่ง่ายๆต้องพามาทานอาหารเช้าที่ Phu Quoc นะคะ ห้องอาหารใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเลยค่ะ เขาจะมีเสริมเนี่ยเขาเรียก Bánh ngọt นะคะ เขาก็จะมีเสริมเหมือนคล้ายขนมครก แล้วก็ทานกับผักแล้วก็น้ำจิ้มหวานๆค่ะ ข้าวเหนียวตัวนี้ก็จะทานกับพวกตับบดหมูยอแล้วก็ไข่อะค่ะ แล้วก็โรยเค็มๆหน่อยนึงอะค่ะ แล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้ทุกที่เลยนะคะ ก็จะมีแบบแป้งขาวๆ แล้วก็มีแบบคลุกเห็ดหรือว่าหมูสับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมไปทานกับน้ำจิ้มหวานๆนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ข้าวเหนียวก้อนๆแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมก็ทานกับน้ำจิ้มหวานๆค่ะ แล้วก็ Bánh mì อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ปรุงเอง บางที่ก็เป็นเตาถ่านให้ปิ้ง บางที่ก็เป็นเตาอบเหมือนเมื่อสักครู่อะค่ะ แล้วก็เฝอนะคะ เฝอเนี่ยของเวียดนามจะอร่อย คุณต้องใส่ไอ้ซอสพริก แล้วก็มันจะมีน้ำดำๆอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีข้าวโพดทุกที่เลยนะคะ ข้าวต้มขาวก็เหมือนบ้านเราแต่เครื่องไม่คล้ายนะคะ แต่ก็พอทานได้ค่ะ สำหรับสลัดของเวียดนามนะคะ เอ่อ เขาก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานๆอีกเหมือนเดิมค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆ ซึ่งอาจจะไม่ถูกปากคนไทย แต่เขาก็มี เอ่อ ซอสของฝรั่งให้นะคะ หรือแล้วก็เขาก็จะมีพวกผลไม้ก็จะมีจิ้มกะปิอยู่สามอย่างอะค่ะ ทุกที่จะเหมือนกันหมดเลยค่ะ ผลไม้ก็คล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ โยเกิร์ตที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครมีพื้นที่กระเป๋าเหลือนะคะ เนยที่นี่ถูกมากค่ะ พวกขนมปังไม่ได้ลองชิมนะคะ เพราะว่ากิน Bánh mì ก็แน่นเอียดแล้วค่ะ พวกครัวซองก็ไม่ได้ลอง เพราะเขาราดน้ำตาลสีๆก็กลัวค่ะ เวลาเดินทางอย่างนี้ก็อะไรที่มันแปลกๆประหลาดๆก็จะไม่ทานมาก ยกเว้นอาหารพื้นเมือง เพราะอยากรู้แค่นั้นนะคะ เขาก็จะมีอาหาร international เหมือนเมืองไทยนะคะ พวกไส้กรอกถั่วขาวอะไรเงี้ย อ้อ ที่นี่คนเกาหลีเยอะนะคะ เขาก็จะมี station ของเกาหลี โดยเฉพาะเกือบจะทุกโรงแรมเลยนะคะ ที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆอะค่ะ แล้วเขาก็จะมีข้าวทานกับกับข้าวเหมือนเมืองไทยอะค่ะ เป็น station เหมือนเมืองไทย แต่ว่ากับข้าวบ้านเขาก็จะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่อะค่ะ ก็ไม่ได้ลองทานเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีพวกมันอบผักอบ station ไข่เหมือนบ้านเราเลยอะค่ะ น้ำดื่มที่นี่น้ำผลไม้ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้สดนะคะ น่าทานค่ะ พวกกาแฟเขาก็มีกาแฟเวียดนาม หรือว่าเราจะกดจากตู้ก็ได้ บริการเรียกว่าถึงที่สุดเลยค่ะ ลองดูนะคะ